สวัสดีค่ะ Toyota Vigo ปี ศูนย์ห้า นะคะ คันนี้เป็นออโต้เบนซินนะคะทุกท่าน เบนซิน แอล พี จี นะคะ ใช้งาน สอง ระบบ เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ เลขไมล์ สามแสน กว่ากิโลเมตรนะคะ ทรงยังสวยอยู่นะคะ ใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายค่ะ รถสวยพร้อมใช้เล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ สีสันรอบคันยังดูดีนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อย ดูด้านหลังกันนะคะ ขายในตามสภาพนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้เบนซินนะคะ ติด แอล พี จี ด้วยค่ะ ภายในสวยมากเลยนะคะทุกท่าน แผงประตูสวยๆ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ดูรถได้ที่ด่านขุนทดโคราช ติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถนะคะ สายตรงไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ